คือน้องๆบอกว่าให้รีวิวที่บ้านให้หน่อยว่า
ได้
พี่แบงค์ทำบ้านหมดไปเท่าไหร่
จัดไป
ทั้งหมดเลยล่าสุดตั้งแต่ก่อนที่จะทำและหลังทำคือง่ายๆในห้องเนี้ยตีไว้เลยประมาณกูขอตีไว้สัก600,000ไป
เจอ 600,000
ประมาณ600,000ในห้องนี้นะครับคลิปนี้พี่ก็บอกเลยว่าโดยรวมแล้วทั้งหมดที่คิดไว้น่าจะอยู่ประมาณ2 ล้านครับ
เอาเดี๋ยวเปิดคลิป
อ้าวมามึงถ่ายวิดีโอ
เออ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโลกทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบผมอีกแล้ว โอ้เส้นเลือดขอดเลยสัส
เออเส้นละคร
Infinity Bank เลยสจนวันครับคนดูคือคลิปที่แล้วเนี่ยมันเป็นคำถามต่อจากคลิป Q&A ของน้องๆนะครับซึ่งบอกว่าพี่แบงค์ครับพี่แบงค์อ่ะทำไมหล่อจังเลยคือพี่เข้าใจครับน้องๆคือแบบว่าพี่ไม่ได้
เออ เออ
act อยู่แล้วคือพี่บอกเลยว่าณเดชน์เนี่ยยังเห็นหน้าพี่ยังบอกเลยอุ้ย หน้าเหมือนมาริโอเลยเนี่ยเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าโอ้ my god กูแบบกูเข้าใจนะคือน้องๆบอกว่าให้รีวิวที่บ้านให้หน่อยว่า
ได้
พี่แบงค์ทำบ้านหมดไปเท่าไหร่
จัดไป
ทั้งหมดเลยล่าสุดตั้งแต่ก่อนที่จะทำและหลังทำพื้นตรงนี้
นี่
80,000 บาท
80,000 บาท
ยาวไปถึงนู่น
ยาว
ยาวไปเลยทั้งหมด
ยาวเลย
อ่ะพาดูเลยโครงหลังคา
อ่า
โครงสร้าง
อ่า
2 ชั้นแล้วก็ตรงนี้2 ห้องมีอีก1ห้องน้ำ
อ่า
800,000 บาท
เอ้ยเอาราคาดีๆเฉพาะโครง
เฉพาะโครง เท่ากับกูโดนไอ้เหี้ยนั่นเป็นไร
ไอ้เกม
มึงคิดว่าเต็งเป็นซูเปอร์แมนอ่ะมึงรู้ไหมว่าซูเปอร์แมนจริงๆอ่ะเขามีคุณสมบัติอะไร
เป็นไงพี่
เขารวย
อันนั้นแบทแมนแบทแมน
ออกแบทแมนอ่ะโอ้ยสัตว์ไอ้กูคนละงาน
เออ เออ
นะก็ <coughs> 800,000
800,000 บาท
โครงสร้างทั้งหมดรวมเทปูนโครงหลังคาเอาพามาดูฝั่งนี้น้องๆบอกว่ายังไม่เคยเห็นฝั่งนี้
เทปูน
โครงหลังคาฝั่งนี้เห็นไหมนี่
อ่า
พาขึ้นมาดูข้างบนเลยยังไม่น่าจะมีใครเคยขึ้นมา
ยังหรอก
มาขึ้นมาเลย ห้องนี้จะเป็นห้องเอาไว้ปาร์ตี้ของพวกพี่ๆเองนะ
อ่า
เปิดเองนี่ คือห้องปาร์ตี้ของพวกพี่เองที่เห็นอย่างนี้นะครับ
โอ้โห
คือแม่บ้านมันจะชอบมาเล่นไพ่กันตรงนี้
<laughs>
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับก็จะมองเห็นมุมข้างล่างหมดเลย
จัดไป ได้
ประมาณนั้นไปเราออกไปกันเถอะ
ไป เรา
กูมาแค่นี้แหละ
อุ้ยเอ้ยทำไมอยู่ที่มืดแล้วมันอะไรเหลืองๆวะ
เหลืองพ่อมึงอะไอ้สัตว์
อย่าถีบตัว
หัวกูถีบตก นะครับแล้วก็ ติดแอร์นะครับติดแอร์ไปทั้งหมด <coughs> 2 ตัว
อ่า
ตัวละ10,000 กว่าบาท
ตัวละ10,000 กว่าบาทด้วย
ใช่ก็ในโรงกลึงจะมีห้องแอร์ด้วยไป ข้างบนตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งก็ประมาณ20,000 กว่าบาทมาเดี๋ยวพี่พามาดูข้างในเดี๋ยวทีนี้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็ข้างในเครื่องกลึงลมเครื่อง milling 2 เครื่องเคยบอกไปแล้วอยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาท
อ่า
3-4 แสนนี่แหละ เครื่องนี้ประมาณ 20,000 เครื่องนี้ประมาณ10,000
20,000
กว่าบาทอันนี้ประมาณ 4,000 อันนี้ประมาณ
4,000
2,000 นิดๆแล้วก็อันนี้คือเป็นตาชั่งทองคำส่งตรงจากประเทศอเมริกา
โอ้โห
อันนี้ประมาณ
เดี๋ยวนะ
แล้วก็จะมีอันนี้ชุดซ่อมเกลียวพี่ก็ซื้อมาไว้นะครับ ชุดซ่อมเกลียวก็มีแล้วก็จะมีพวกนี้ชุดขัดบาร์มีหมดเลยเพราะเราตอนนี้เรายังไม่มีเครื่องทำฝาสูบ
อ๋อ
แล้วก็ส่วนตัวนี้2ตัว อันนี้จะประมาณ 3-4 พันนะครับยี่ห้อดาเมลนะครับพี่ใช้เอาไว้แทงฝาส่วนอันนี้ก็กระโปงประมาณ
Okay. 3,800
500-600 นะครับประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ที่พามาดูเลย น้องๆจะถามว่าเครื่องกลึงเนี่ยใช้อะไรบ้าง
ได้
ดูเม็ดมีด กล่องละพันตีไปเลย
โอ้โห
กล่องละ800 พันมีอยู่ประมาณ 20-30 กล่องประมาณนี้แล้วก็จะมีพวก ที่ฟักแข้งนี่เห็นไหมพวกด้ามจับพวกอะไรนี้บางอันก็สร้างเองนี่เห็นไหมอันนี้ที่หลบวาล์วมีหมดเลยนะก็แล้วแต่เราอยากจะ ซื้อแบบไหนก็ทั้งตู้นี้ประมาณ 40,000 ด้ามมีดก็แพงนะนี่ก็ประมาณ
โอ้โห
40,000 นะครับที่ตีไว้เลยนะครับแล้วก็จะมีหัวคอลงคอเหล็กหลายๆอย่างที่เอาไว้จับ พวกนู้นพวกนี้แล้วก็จะมีวัสดุที่พี่เอาไว้ใช้เห็นไหม
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นนี่ที่นี่คือสแตนเลสเกรด304เอาไว้กลึงน็อต เนี่ยไว้กลึงน็อตแล้วก็พวกมีเนียมเนี่ยมีเนียมแท่งอะไรเงี้ยก็เอาไว้สร้างอุดนั่นอุดนี่อะไรเงี้ยนี่เห็นไหมป้อมมีดก็ยังมีมีดอยู่ครบเลยเนี่ย
เฮ้ย
เอาละ
เดี๋ยวมันมา
นี่นะครับส่วนเครื่องกลึงของพี่น้องๆถามว่าติด linear ดียังไงนะครับ linear มันจะบอก phase เลื่อนเข้าเลื่อนออกแกน x แกน y นะครับ linear คือมันดีมากมันจะเป๊ะมากเราไม่ต้องมาดูสเกลที่ตรงนี้ส่วนเครื่อง milling ก็เหมือนกันเราก็ไม่ต้องมาดูสเกลที่นี้น้องๆจะสังเกตว่าทำไมโรงกลึงพี่สะอาดจังไม่เห็นเกิดมาคนอื่นคือเราทำงานเสร็จปั๊บเราต้องรีบเช็ดรีบล้างรีบเป่าเลยใช่ป่ะ
ใช่
นั่นแหละครับประมาณนี้ก็ข้างในมีเวลาส่วนฝั่งนี้เครื่อง
เทสหัวฉีด
เช็ดหัวฉีดตัวนี้จะอยู่ประมาณ 20,000 นะครับหมื่นกว่าบาท 20,000 นี่แหละตัวนี้ก็คือเราทำรถหัวฉีดเราก็ต้องมีไว้นะครับแล้วก็ไอ้นี่เป็นลูกสูบที่หลบไปแล้ว
อ่า
ที่ปาดหัวไปแล้วแต่ยังไม่ได้หลบวาล์วเห็นไหมต้องมาหลบวาล์วอย่างนี้เพราะว่าเราบางฝาใช้ 33 29 บางฝาใช้ 32 28 เนี่ยอันนี้มันก็แล้วแต่คนใช้นะครับว่าคุณต้องการฝาวาล์วใหญ่หรือว่าฝาวาล์วเล็กแต่ถ้าเป็นให้แนะนำก็แนะนำฝาวาล์วเล็กจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเราลดร่องเนาะก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่มากนะครับก็นี้คือลูกสูบที่ยังไม่ได้หลบวาล์วสวยไหม
อืม ใช่ สวยอยู่เนียนกิ๊บ
เงาไหมอ่ะ สามลูกเหมือนกันหมดเงาเหมือนกันหมดก็คือแบบคนทำมันหล่อส่วนข้างล่างนี้ <coughs> ก็จะเป็นพวกดอกตาบดอกตาบเราก็ซื้อมา ทั้งหมดนี่ประมาณ10,000ได้ไอ้ดอกใหญ่ก็หลายตังค์แล้วเนี่ยดอกตาบใหญ่ใช่
ดอกมันแพงอยู่
นะแล้วก็ลูกสูบนะครับตอนนี้ลูกสูบบ้านพี่มีแบ่งนะครับถ้าใครไม่มีนะครับบ้านพี่ตอนนี้มีแบ่งก็คือ 6659 58 57 53ไม่ว่าจะเป็นไมตอนหรือว่า LHK เรามีหมดเลย
อืม
นะตอนนี้ก็เดี๋ยวลูกสูบจะเข้ามาอีกประมาณ40ลูก
โอ้โห
ถ้าในขอนแก่นใครที่หาลูกสูบ LHK หรือไมตอนไม่ได้สามารถมาแบ่งที่บ้านพี่ได้ราคาก็จะถูกกว่าหน้าร้านทั่วไปนิดหน่อยนะครับประมาณนี้ส่วนใครอยากเปิดบิลก็สามารถเปิด dealer ที่พี่ได้เลยนะประมาณนี้ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกดอก T-slot เอาไว้กัด แขนข้ออย่างนี้มาดูอ่ะกัดร่องริมอย่างนี้เห็นไหม
อืม
เอาไว้กัดร่องริมเห็นมันจะเข้าได้พอดีเลยเนี่ยกัดร่องริม นี่เราก็มากัดแขนฝั่งนี้เอาไว้ทำคาร์ดมือประมาณนี้ส่วนน้องๆถามว่าที่บ้านมีอะไรบ้างอ่ะไอเฟรมนั่งลงฝาสูบมีทุกเวทพี่สั่งทำมาไว้หมดอันนี้66อะไรเงี้ยมีแบ่งนะครับถ้าใครที่อยู่ละแวกขอนแก่นที่หาของไม่ได้อยากได้ของที่บ้านพี่มีแบ่งไม่ว่าจะเป็นเสื้อสูบฝาสูบอะไรมีเยอะมากแต่จริงๆแล้วเราก็ทำไว้ใช้เองนั่นแหละข้อเหวี่ยงก็มีทุกแบบไม่ว่าจะเป็น 110i นะครับพี่จะทำรถอยู่แค่3หน้าหน้าแรก125หน้า2 X Max หน้า3 110i ประมาณนี้เราก็จะมีข้อ 110i คุณจะยืด2มิลก็ได้หรือคุณจะยืด3มิลทำได้หมดนะครับที่นี่ทำได้หมดแล้วก็ข้อเหวี่ยงอย่างเงี้ยเห็นไหม ชัก5ข้อถ่วงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้125ก้าน GTO ก้าน Y100 อะไรเรามีหมดนะครับหรือว่าน้องๆอยากได้ก้านเราก็มีก้านแบ่งนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมก้านมันจะเป็นกล่องเงี้ยนี่คือก้าน
อืม
Y100 นี่เป็นก้านอย่างนี้แบ่งแล้วก็อัดเองทำเองได้หมดเวทใครที่ไม่มีอยากได้แบบไหนสามารถทักหาพี่ได้ครับมีหมดนะครับเวทสำหรับละแวกขอนแก่นเท่านั้นนะก็ประมาณนี้แล้วก็ส่วนนี้เป็นพวกน็อตที่กึ่งไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ขาย
ยังไม่ขาย
แล้วก็พวกลูกปืนอะไรมีหมดคือง่ายๆในห้องเนี้ยตีไว้เลยประมาณกูขอตีไว้สัก600,000ไป
เกิน 600,000
ประมาณ600,000ในห้องนี้นะครับก็ไปรวมกันเอาเองมาข้างนอก ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นข้างนอกแล้วนะครับพื้นอะไรเนี้ยก็ตีซะ renovate ซะประมาณ10,000ไปรวมตู้รวมอะไรไป
นะฮะ
10,000มาดูที่ต่อเครื่องตู้เชื่อมนี้นะครับตู้เชื่อมเป็นตู้เชื่อมอาร์กอนแบบเคนเดะนะครับอาร์กอนเคนเดะคือยี่ห้อนี้ที่พี่ใช้เลยนะประมาณนี้เนี่ยก็ถ้าจะให้ใช้ให้ดูกูก็ขี้เกียจแหละ
แสบตา
แสบตาแล้วก็จะมีนี่ถังอาร์กอนประมาณนี้แล้วก็ชุดนี้จะอยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาท
โอ้
ที่เป็นชุดเชื่อมอยู่ 50,000 กว่าบาทแล้วก็ชุดนี้จะอยู่ 3,000 กว่าบาทถามว่าพี่แบงค์ซื้อมาไว้ทำอะไรเอามาไว้ชุบแข็งใบวาล์วนะครับชุบแข็งพวกหลังวาล์วอะไรพวกนี้นะครับเวลาเราทำเสร็จปั๊บเราก็จะมาชุบแข็งด้วยน้ำยา
โควิด-19
ประมาณนั้นครับคนดูอันนี้คือน้ำยาในการชุบแข็งนะครับคนดูก็เป็นการหยอกล้อกันเล่นนะก็ไม่ได้มีอะไรไอเฟรมบอกคนดูไปโต๊ะนี้เท่าไหร่ที่เราซื้อมา
โต๊ะนี้อยู่ที่6,800
ใช่ครับโต๊ะนั่งเล่นครับ
แพงชิบหาย
เอาไว้ทำงานก็ประมาณนี้มาส่วนต่อในตู้ยิงทราย ตู้ยิงทรายเนี่ยเปิดไฟหน่อย หมับตู้ยิงทรายเนี่ยเอาไว้ยิงทรายแบบ พวกงานที่มันไม่สวยเนาะบิ้วใหม่
อืม
ตู้ยิงทรายเนี่ยซื้อมาในราคาประมาณ 20,000 ประมาณนี้รวมหัวรวมอะไรทุกอย่างเซ็ตระบบประมาณนี้ประมาณ 20,000 นะครับก็สามารถยิงทรายได้ก็จากงานที่มันเน่าๆให้มันกลับมาสวยอย่างเงี้ยเห็นไหม ยิงจากเน่าๆอย่างเงี้ยให้มันมาเป็นแบบอันนี้คือทดลองเฉยๆเห็นไหมให้มันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือแค่ทดลองเพราะว่าเสื้อนี้ไม่รู้เขาจะยังไงนะเขายังไม่ได้สั่งพี่นะครับประมาณนี้ส่วนอะไหล่เราไม่พูดแล้วกันเพราะว่าอะไหล่เนี่ยเบิกมาเยอะมากอะไหล่เนี่ยเป็นแสนเลยที่บ้านเนี่ยที่เราเบิกมาไว้ใช้กันเองในบ้านต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็นี่
มาแล้ว ใช่
เห็นไหมเอาให้ดูไว้หลังอะไหล่เนี่ย แค่
โอ้
ก็น้องๆก็บอกว่ากล่องมิวอกกี้พี่สวยจังเลยแพงนะครับหลายบาทเห็นไหมเราก็มีอะไหล่พวกอะไร เนี่ยดูอะไหล่เบิกศูนย์เงี้ยเรามีหมดเลยนะครับบางคนบอกว่าบ้านพี่แบงค์มีอะไหล่เบิกอะไรบ้างเนี่ยพวกเนี้ยตัวตั้งวาล์วก็มีนะครับหรือจะเป็นกระเดื่องเลยของเวฟ 110i 125 เราเบิกมาไว้หมดบูทอย่างเงี้ยเห็นไหมบูทแข้งบูทเสาเสื้อหรือว่าจะเป็นนี่ซีลขาวาล์วอะไรพวกเนี้ยสปริงอันไหนก็ตามที่เราจะเป็นต้องเบิกแล้วของศูนย์ไม่มีที่เป็นอะไรในเครื่องบ้านเรามีครบเลยครับ
เบิกหมด โอ้โห
มีครบเลยเรามาดูฝั่งนี้แล้วกันนะเนี่ยมาดูฝั่งนี้ไอ้เฟรมพาดูหน่อย
ไหน
ปะเก็น
โอ้โห
ปะเก็นแท้เท่านั้นมีทุกแบบ เห็นไหม
มีเยอะจัด
คือจริงๆมันจะเป็นซองฮอนด้ามาแต่เรามาแกะใส่แบบนี้ไง
อ่า
เพื่อให้มันดูง่ายนะประมาณนี้เรามีทุกแบบว่าจะเป็น 110i 125 125 LED มีหมดปะเก็นนี่เห็นไหมปะเก็นมีเนียมทองดงทองแดงเรามีหมดเลยนี่
ทุกอย่างอ่ะ
ประมาณนี้สายพาน X-Max แล้วก็สต็อกไว้เยอะมากนะครับประมาณนี้มาดูในส่วนของฝั่งด้านนี้เลยอันนี้ก็คือลูกชายพี่เองซื้อมาประมาณ 2,000 กว่าบาท
โอ้
พูดเล่นมาดูนี่เฟรม
เออ
นี่ คลิปนี้ยาวเลยกูจัดให้เลยตู้เครื่องมือนี้กล่องนี้ประมาณ 3-4 พัน
อ่า
ชั้นแรก ก็จะมีพวกเวอร์เนียที่ใช้ในงานนอกโรงกลึงคัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพวกเนี่ยเห็นไหมบูททองเหลืองเห็นไหมทองเหลืองดูจากข้างล่างนี่ทองเหลือง
อืมเต็มไปหมด
ประมาณนี้ใช้เยอะไปหมดนะครับชั้น2ก็จะมีพวกเกี่ยวกับพวกกาว ที่แคะกาว แล้วก็ชุดตั้งวาล์วนี่ ชุดตั้งวาล์วชุดเช็คฝาสูบอะไรเงี้ยเราทำกันเองตัวตัดโซ่อย่างเงี้ยคิวสตาร์เห็นไหม
อ่า
คิวสตาร์ไว้ล็อกนี้ครบอ่ะหัวถอกหัวเทียนเนี่ยมีครบเลยสจนัมวันสติกเกอร์ไม่ได้แจกไม่ได้ขายนะครับ
อ่า
ชั้นนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องมือทั้งหลายแหละนะครับผมก็จะเป็นเห็นไหมเครื่องมืออะไรบอกคนดูไป
นิววอกกี้
ประมาณนี้นะครับก็เครื่องมือทั้งหลายแหละก็จะอยู่นี่หมดมีชุดขันที่เป็นชุดขันของหัว HYB หรือหัวอะไรก็ตามที่เป็นมีเนียมสวยๆด้วยนะครับผมแล้วก็ชั้น 4 จะมีหมดเลยประแจปอนนะครับประแจปอนตัวใหญ่เอาไว้ขันฝาสูบไว้ขันน็อตประแจปอนตัวเล็กเอาไว้ขันน็อตเบอร์8เบอร์10อันนี้เบอร์12ขึ้นไปประมาณนี้คือทุกตัวเราจะใช้ปอนขันหมดนะครับเพราะว่าเพื่อความเสมอและให้น็อตไม่เสียเกลียวไม่เสียประมาณนี้นี่แล้วก็มีพวก
อ่า
cable tie พวก ตัวดูดข้อเหวี่ยงตัวดูดจานไฟ ที่วัดแรงดันน้ำมัน ไงแล้วก็ที่วัดอันนี้ที่วัด
ใช่ กำลัง กำลังอัด
กำลังอัดประมาณนี้เราก็มีครบเลยนะครับมาส่วนชั้นล่างก็จะเป็นพวกค้อนทอแล้วก็ ประแจแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้มาในส่วนของด้านนี้ให้ทายว่าตู้นี้ราคาเท่าไหร่
แก เอ้าคลิปนั้นบอกไปแล้วนี่50,000ฝ่า
55,000 เฉพาะตู้เพียวๆไม่รวมเครื่องมือ
55,000 เออ
ตู้นี้เนี่ยบอกเลยว่ารวมมูลค่าทุกอย่างที่วางอยู่ตรงนี้ประมาณแสนกว่าบาท มีอะไรบ้างก็มาดูชั้นนี้ก่อนเลยคนดูมาชั้นนี้เนี่ยจะเป็นอันนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นอันนี้เป็นเครื่องเป่าลมเป่าพวกเศษฝุ่นอะไรเงี้ยหรือเป่าเครื่องยนต์เวลาเราไปแบบไปลองรถถ้าพัดลมแบตหมดแล้วก็ใช้ตัวนี้เป่าอะไรเงี้ยพัดลมก็เปิดได้เห็นไหม
อันไหน ไกลๆอ่า
เป็นแบตเปิดได้นานมากตัวนี้ก็คือตัวสูบลมนะตัวนี้ที่ชาร์จแบตเกะพวกนี้ก็ยังไม่ได้ค่อยได้จัดเรียงอะไรก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ชั้นนี้จะเป็นคอมเอาไว้จูนรถนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีไฟฉาย
ลำ
เวลาเราไปทำงานต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราก็จะเปิดไฟฉายได้เห็นนะ
อืม
ประมาณนี้แล้วก็ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นเครื่องมือนี่มีกรรไกรอะไรพวกเนี้ยถุงมือ มาชั้นสำคัญละ ชั้นนี้ก็จะเป็นพวกเก็บน็อต เก็บเครื่องมือมิวอกกี้เนี่ยพวกเนี้ยนะครับ ชั้นต่อไป อันนี้จะเป็นชั้นของลูกนะครับก็คือ
ที่ตัดผม
ชุดตัดผมของลูกนะครับ นี่เห็นไหมจะเป็นชุดตัดผมของลูก ชั้นนี้จะเป็นชั้นของ API ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีกล่อง
โอ้โห
API มีอะไรพวกนี้ API จะอยู่ในนี้ทั้งหมดว่าจะเป็นด็อกเตอร์หรืออะไรก็ตามนะครับชั้นสุดท้ายก็จะเป็นพวกเก็บเครื่องมือมิวอกกี้ครับนี่เห็นไหม ก็จะมีชุดสว่านยิงชุดบล็อกลมเจียอะไรก็ตามหลายๆแหละนะครับผมแล้วก็แบตเบิร์ดอีกเก็บไว้ตรงนี้มันจะมีที่ไว้แบตหมดเลยนะโอเคเสาไฟ
ไหน เสาไฟ
ประมาณเป็นหมื่นอะ
เป็นหมื่นเหมือนกัน
หมื่นประมาณ 8,000 หมื่นนึงอะ แล้วก็ลังพวกนี้ข้างในมีของนะ
มีแต่ว่าเราจะเปิดมันเยอะ
เต็มหมดทุกอันนะ แต่ว่าเปิดไม่ไหวเอาง่ายๆคือทั้งหมดเนี่ยตีไว้สักประมาณ150,000ไป
150,000
150,000ทั้งหมดเนี่ยก็คือถ้าพูดตรงๆคือเป็นชุดสนาม
อ่า
เอาของจากนี้ใส่นี้แล้วก็ออกไปสนามเลยก็คือเวลาเราออกไปทริปทางไกลจะเห็นพี่พกลังแบบนี้ไปก็คือจะมีหมดเลยว่าน้ำมันเครื่องประจงประแจคือจะแยกจากถาดเครื่องมือนั้น
เบส รายงาน
มาอยู่ที่ถาดเครื่องมือนี้แทนก็คือเราจะมี2ชุดชุดหนึ่งออกนอกบ้านชุดหนึ่งอยู่ในบ้านนะครับประมาณนี้ก็คือถึงเวลาเราก็ลากไปเลยไม่ต้องมาจัดเครื่องมือคลิปนี้พี่ก็บอกเลยว่าโดยรวมแล้วทั้งหมดที่คิดไว้น่าจะอยู่ประมาณ2 ล้านครับ
โอ้โห
น้องๆลองบวกเลขดูพี่ก็ไม่รู้ว่าบวกขาดหรือบวกเกินเยอะเกินไปหรือบวกขาดเยอะเกินไปประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นความรู้ให้ทุกคนนะครับอยากได้ดูว่าการที่เราจะทำโรงกลึงเป็นของตัวเองการที่เราจะมีทุกอย่างเป็นของตัวเองเนี่ย มันใช้เงินเยอะขนาดไหนนะครับอันนี้คือแค่ที่บ้านนะพี่บอกเลยถ้าไม่มีพวกมันกูก็คงจะไม่ซื้อขนาดนี้นะครับพวกมึง
เฮ้ยเดี๋ยวปากกล้องทิ้งเลย
เพราะว่า
ไม่มีพูดอย่างนี้ดิ
รถกูเนี่ยมันทำง่ายแต่รถพวกมึงเดี๋ยวอันนั้นทีเดี๋ยวนี้ทีก็ต้องซื้อเครื่องมือนะครับประมาณนี้ก็
เออ เออ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย ชิ้นสุดท้ายพามาดูจุดพีคของเรา
โอ้โห
ปั๊มลม
โอ้โห
ประมาณ 40,000 กว่า
40,000กว่าด้วย
เพราะว่านี่มันปั๊มลมถัง 300-400 ลิตรอะเอาไว้ยิงทรายถ้าเราเป็นถังเล็กมันจะยิงไม่สาดพอเป็นถังใหญ่ยิงสาดในห้องนี้ก็เป็นห้องเก็บของทั้งหมดนะครับพวกอารมณ์อะไรมีครบหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องเบาะอะไรพวกนี้ คือจะเก็บไว้ในนี้หมด ทุกอย่างอาร์มเอิมนี่วางเต็มไปหมดเลยถ้าใครอยากได้ก็รอติดตามทำกิจกรรมแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นวงล้อเอสตองหรือว่าวงล้อซูเปอร์แดกลิมนะครับแล้วก็พวกอาร์มของโปรอาร์มนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเมื่อยและสวัสดีครับ